ก่อนหน้านี้มีคำสั่งจากคสช.ยกเลิกเคอร์ฟิวในบางพื้นที่นะคะซึ่งเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวสำคัญ สาม จุดด้วยกัน หลังจากนั้นผลตอบรับก็สร้างความดีใจให้กับผู้ประกอบการธุรกิจเรื่องของการท่องเที่ยวทั้งหลายนะคะทั้งในเมืองพัทยาแล้วก็ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเนื่องจากก็ทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวตามแหล่งธรรมชาติต่างๆรวมไปถึงสถานท่องเที่ยวบันเทิงกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะโดยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติจำนวนมากนะคะออกมาท่องเที่ยวตามสถานบันเทิงในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตกันตามปกติหลังจากที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.ประกาศยกเลิกเคอร์ฟิวในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีแล้วก็พื้นที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีส่งผลให้บรรยากาศการท่องเที่ยวกลับมาคึกคักขึ้นทันตาเห็นทีเดียวรวมไปถึงแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติต่างๆไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่เขตหาดกะรนหาดกำมะลาหาดป่าตองนะคะสร้างความดีใจให้กับผู้ประกอบการร้านค้าร้านอาหารสถานบันเทิงต่างๆเป็นอย่างมากทีเดียวทางด้านประธานชมรมสถานบันเทิงหาดป่าตองอำเภอกระทู้นายวีรชาติเครือสมบัติค่ะก็เปิดเผยนะคะว่าจะเร่งประสานกับผู้ประกอบการทำความเข้าใจกับนักท่องเที่ยวถึงสถานการณ์บ้านเมืองของไทยในขณะนี้ว่าไม่ได้มีความรุนแรงแล้วก็ไม่ส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวแต่อย่างใดขณะที่ผู้ประกอบการแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีก็แสดงความยินดีค่ะที่คสช.ประกาศยกเลิกเคอร์ฟิวในพื้นที่ซึ่งก็จะทำให้เมืองพัทยานั้นกลับสู่บรรยากาศการท่องเที่ยวตามปกติอีกครั้งหนึ่งค่ะ
จะบอกว่านักท่องเที่ยวดีใจที่มีการยกเลิกประกาศเคอร์ฟิวแต่คนที่ดีใจมากกว่านี่น่าจะเป็นผู้ประกอบการนะคะโดยเฉพาะผู้ประกอบการธุรกิจการท่องเที่ยวและโรงแรมที่เขาบอกว่าดีใจค่ะที่คสช.ยกเลิกการประกาศเคอร์ฟิวในพื้นที่เมืองพัทยาเกาะสมุยรวมถึงภูเก็ตเพราะว่าเชื่อทำว่าทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวนั้นคึกคักมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะกลับมาดีเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ